สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำเห็ดย่างกับสลัดแตงกวาญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาทำสลัดแตงกวาก่อนนะครับ สาหร่ายวากาเมะจะแช่น้ำไว้ มันจะได้นิ่มๆครับหั่นแตงกวาญี่ปุ่นครับ แตงกวาเนี่ยเราก็จะสไลด์บางเลยนะครับ เราก็จะใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือเพื่อให้น้ำมันออกมาแล้วเราก็จะขยำเอาน้ำออกครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาน้ำออกตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวตอนที่มันอยู่ในตัวยำของเราเนี่ย มันจะไม่เข้มข้นครับ เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำยำกันเลยนะครับ ความหวานเนี่ยเราก็จะมาจากน้ำตาลทราย น้ำส้มสายชูญี่ปุ่นนะครับ หนึ่งช้อน โชยุนะครับ อัตราส่วนของคอปเตอร์เนี่ยคอปเตอร์ก็จะเอาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งครับ ก็คือเท่ากันหมด อย่างละหนึ่งช้อนครับ คนให้น้ำตาลละลายนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเตรียมเห็ดกันเลยนะครับ เราจะสไลด์เห็ดบางๆเลยนะครับ บางคนอาจจะมีเครื่องสไลด์นะครับ นั้นก็ใช้ได้เหมือนกันครับ เห็ดที่เราใช้วันนี้นะครับ เป็นเห็ดนางรมครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำซอสที่ไว้ย่างเห็ดนะครับ อันนี้คือสาเกครับ หกสิบมิลลิลิตร โชยุนะครับ หกสิบมิลลิลิตร เหมือนกันครับ มิน หกสิบมิลลิลิตร นะครับ น้ำมันงานิดหน่อยเพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เดี๋ยวจะเอาตั้งไฟก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเห็ดของเรานะมันแข็งอยู่ครับ ยังเสียบไม้ยังไม่ได้ เขาก็จะตั้งไฟประมาณอ่อนๆนะครับ ไม่ต้องให้เดือดนะครับ เราแค่ให้เห็ดของเราเนี่ยมันนุ่มๆ ตอนนี้ก็เอาขึ้นได้แล้วครับ ตอนนี้น้ำของแตงกวานะครับ มันคายน้ำออกมาแล้วครับ เดี๋ยวจะล้างน้ำก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาสาหร่ายวากาเมะนะครับ ที่เราสะเด็ดน้ำแล้วเนี่ย เอามาย่างโดนไฟหน่อยครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่ลงไปในน้ำยำที่เราทำเลยนะครับ แล้วก็แตงกวาที่เราบีบน้ำเกลือออกแล้วนะครับ แล้วก็คลุกให้เข้ากันเลยครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับ เวลาเสิร์ฟมันจะได้เย็นๆ เดี๋ยวเราก็จะเอาเห็ดมาเสียบไม้นะครับ นี่นะครับ เสียบให้ได้แบบนี้นะครับ นี่เลย เสร็จแล้วก็ย่างเลยนะครับ แล้วก็เอาซอสที่เราต้มเห็ดนะครับ เอามาทาเห็ดเลยครับ เมนูนี้ก็ไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะคะ ใครกินเจก็กินได้นะครับ อร่อยมาก แล้วก็กลับด้านนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาจัดเสิร์ฟกันครับ เดี๋ยวเราก็จะโรยงาขาวคั่วนะครับตรงนี้ ถึงเวลาชิม อืม อร่อยมากเลยครับ มีครบรสมากเลยครับ อร่อยมาก มีทั้งเค็มหวาน เมนูนี้ก็ชอบมากเลยครับ เดี๋ยวลองกับอันนี้บ้าง อืม พอเรากินกับเห็ดย่างของเราเนี่ย ตัดได้กันดีครับ แล้วก็ดีที่เราเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ เพราะว่ามันเสิร์ฟเย็นๆอร่อยครับ เห็ดย่างของเราซอสเราก็ปรุงรสได้อร่อยมากครับ เมนูนี้ก็อยากให้ไปทำตามกันมากเลยนะครับ เราไปทำตามกันดูนะครับ